ลบไปก่อน ขอบคุณครับ พี่น้องเอ๋ย พ่อล่าพ่อแม่แล้วไปแลนวาวในสนามบังเอิญลุ่มมันแห้งวาวขาดลอยไปไกลเยินวาวกันเฮือนตายายอยู่ท้ายทงสาแล้ว สาวเก็บวาวได้เลยมาให้พ่อแม่ดู ฉากนี้กล่าวถึงตายาวอาเมตุกกระทอม พร้อมลูกสาวแก้วนามาในตอนนี้ต่อนิทาน
ยสิเคสิลา มันบาปกาคือ เก่า น้อ น้องให้น้องมาแต่ผัวเขา ใจเอ้ยคิดฮอดบ่สานบาปทั้งเงา ทั้งคิดฮอดอาย แล้วห่วงหลายเด้ ห่วงอาย ดูตอนน้องหัวใจ อายหลายแถวเอ้ย เป็นเพิ่นเอ่ยผัวเพิ่นเอ่ยผู้เคยว่าดอกใส่หู คำว่าชู้ พูดเบาๆมันก็ เจ็บ เหมือนเอาเล็บมาข่วนใจ ให้กลัดน้อง เคยอยากถอย จากอายนับหนึ่งสอง แต่ประคองหัวใจ บ่ได้ เลย ลาคิดฮอดน้อง ผู้เคยว่าแนวผัวเขามาเว้าใส่ มันก็หักหัวใจ ของเจ้าของน้อบ่ได้ บาปให้ตายกับเจ้าแฟนเขาเอ่ย น้องแห่งแท้ ใช่น้อง สู่พี่มีแล้ว รอ อายเอ่ย แล้วค่ะว่าฉันสูงสายใหญ่สาวน้อยลำเพลินอินดี้เล็กคอนคอฟเวอร์ น้องนิวพอนะคะ อยู่อยู่เป็นพวกเขาแต่ก็เป็นแฟนเราคือกันอยากเป็นอย่างไร ผู้ใดว่าบาปบาปก็สร้างว่าตายบาปว่าแตกสลายย้อนฟ้าบ่หมดดอกเด้ไว้ว่า น้องทาตอนนี้เมียมาเด้อ ปัญญาผู้เพลอจังลอยมาเด้อเด้อ สิโอดเอาดอกอยากที่ทอดลายสิทาสิคอยบ่ถอยแล้วนะต่อไปบ่เดเอาน้ำหัวใจลงตากินหอดอาย เอาหันนี่ว่าแล้วเตือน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 เด้อ ขอบคุณค่ะ ฉันคงขึ้นให้หัวใจเบิ่งวางเป็นเบิ่งวางกะละแม่นว่างวางเบิ่งวางว่าป่านสร้างหงพังใจมันหาแต่อายผิดน้ำลายบอนบ่ย่านบาปบาปกะบาปบ่ได้ย่านดอกหน้าที่สร้างสุดยางมาโลดน้องนา โลดเออ สวรรค์เพิ่นโปรดให้เฮาแต่งงานทำไม ทำไมบ่ให้น้องเป็นตัวจริงสิให้เฮ็ดบาปแอบลอยอิงดอกลิงลิงหาลักกินแดดของ เศร้าเถินได้บ้านเขาเศร้าจังไหนน้ำใจมันมันมันเสียหลักตั้งแต่น้องโตละมาคนคนเมียอนอยู่ใส่อยู่ซ่านอยู่ซ่านจอมบอนดังมุกน้ำตัวแต่ฟ้าน้องโตคนกลางใจพักใจเพิ่มขีดหอดอยากกอดแต่กับกอดก็ได้ อยากไปแต่กับไปก็ได้ร้อยมาไวๆมาหาน้องปลายเมีย เด้อมาหา น้องเอ๋
หวังเลิกสุดยอดงานสาวละมุนปิยพรเมืองยโส
ขอเสียงพี่น้องขอนแก่นหน้าตาดีนะหนังนะคะ ขอบคุณนะคะ โดนจังๆเห็นใจน้องบ้างมาเจ็บดูได้ ฟังใจในความรู้สึกลึกๆตรงนี้แต่เก่ายังจำได้ดีแต่เก่ายังจำได้ดีถ้าคนคนนี้
หาอีลานี่เข้าทางไหนอ่ะ
เจ็บมารักช้ำจนเสียหลักด้วยความคิดถึง
ลงล่างหรืออ้อมไปไหนอ่ะ
หวานเคยซึ้งแต่มาวันนี้กลับมาเศร้าซึ้งใจไม่ลืมอดีตใจไม่ลืมนั่นคงเป็นเกมของความ
อ้อมรูไหน ออกนอกเลยเหรอ น้องจะกลับเลยหรือเปล่าเหรอ
ลา เอาป้อนพี่น้องป้อน
อ๋อ
โอ้โหยบ้านทำนี้บ่มีฮักคือเก่าบ้านทำนี้บ่มีฮักคือเก่าบอกกันยังให้เจ้าเป็นเพราะสำนันนี้เจ็บแค่นี้สิถือว่าเป็นเจ็บแค่นี้สิถือว่าเป็นกำซาดกะห้อง ทำแต่ก่อนอากาศได้แล้วเอ้าคนทางระบาลเอินเดินทิ้งยอมรับจริงไม่ได้ออกนอกใจก็ยังรักมากมายเวลาก็ยังรักมากมายไม่เคยหายไปจากใจน้องเลยไอ้เอ๋แต่ความแต่ที่สองพี่บ่เคยลบใจเลยไม่รู้ละหาใครไม่เคยไม่รู้ละหาใครไม่เคยแค่เป็นแต่เอื้อนก็ใจทำให้ใจไอ้มากันยังกำใจหูบอกเออไก่มากันยังกำใจหูบอกเย็บไอ้ดอกแน่นอนไอ้ใจเด้มันบ่ได้ดอกคำว่าอกหักมันบ่ได้ดอกคำว่าแน่เป็นคนไปหายังเปิดปากคำราน รอยยิ้มคนถูกทิ้งเบาหวานยิ้มยังเพราะคนกำลังทำใจ ยามจะเพ้อให้น้ำตาไหลอย่าโดนก็ได้สิ่งที่ทรมานมองเห็นอายนั้นมีคนอื่นกะทำสะอื้นลูกเตียงตอนใจกันอ่อนแหงที่น้อยนะคนใจสงสารหายาสั่นจะกลั้นน้ำตาพาใจจบแต่จำด้วยคำบทจบยิ่งได้พบยิ่งซ้ำตั้งใจเมื่อในพ้นและความพันนี้ใหม่ส่งทางใจรอยยิ้มกลางทาง โอ้โหเรียกฉันของหักหัวใจบ่ผ่านไปของหักหัวใจบ่ผ่านยิ้มเมื่อวันส่งได้เมื่อโดนแน่นอนอยากจะกันน้ำตาเอิญไหลอยากน้ำตาเอิญไหลตัวไปเรื่องหัวใจจะอ่อนไหวนั้น อย่าอ่อนไหว ในยาม ขอบคุณรางวัลกันด้วยนะคะขอบคุณด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน ค่ะ เป็นจั่งใด อั่น เบิ่งคลิป อั่น แก้วหน้าม้าแล้ว ขี้ดื้อคักบ่พี่น้อง อีหล่าอยู่นำนี่ อีหล่าหยอกอยู่เลยล่ะ หยอกแม่สุเพิ่น ตีตูดแม่สุแปะแปะ เบิ่งตอนต่อไปค่ะ ตอน ตอน ตอนนี้ยังบ่ทันได้ อีหล่าบ่ทันได้ขึ้นเนาะ อ่า ขอให้มีความสุขในการดูคลิปแม่ใหญ่ใหม่ อั่น ฝากกดไลก์กดแชร์ แชร์แม่ใหญ่ใหม่เด้อจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ